เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Civic Dimension ครับรถปี 2001 ปี 01 ครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น ภาษี 67 เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ตัวรถก็ยังสวยครับ บอดี้เดิมบาง สีสันเงางามครับ ยังสวย ไฟหน้าใสๆเดิมๆ สะอาดสะอ้านทั้งคันนะครับ กับราคาแค่ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาถูกมากเลยนะครับ รถสภาพนี้ราคานี้นะครับ Civic Dimension ปี 01 ห้องเครื่องสะอาดเดิม คันหน้า เรียบๆ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเบาะหนังเดิมสภาพดี เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าครับ ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเกียร์ ไปใช้กันอีกยาวๆ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆ ถูกๆ ให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ พิกัดดูรถอยู่เพชรเกษมครับเพชรเกษม110 นัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางครับ ได้ไม่คลาดกัน 49,000 บาทคุ้มๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ